รวบเจ๊นุ๊คกับพวกค้ากามเด็กผ่านทวิตเตอร์โยงเครือข่ายรวบกลุ่มผู้ซื้อบริการทันควันศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรได้สั่งการให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสองกองบังคับการปคมร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดแปดรายเป็นนายหน้าชักจูงค้าประเวณีจำนวนสามรายกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ส่วนอีกห้ารายในความผิดฐานพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองสืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสองกองบังคับการปคมได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อบูเบลมีการโพสต์โฆษณาเชิญชวนค้าประเวณีในพื้นที่จังหวัดระยองจึงได้ให้สายลับอำพรางตัวติดต่อขอซื้อบริการทางเพศกับผู้ใช้ทวิตเตอร์รายดังกล่าวผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์ดังกล่าวได้ส่งภาพหญิงสาวมาให้เลือกจากการดูภาพหญิงสาวที่ส่งมาให้นั้นเชื่อว่าน่าจะเป็นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีจึงได้ทำการติดต่อล่อซื้อบริการทางเพศโดยมีการโอนเงินให้กับผู้ต้องหาก่อนจะสามารถเข้าช่วยเหลือเด็กหญิงเออายุสิบห้าปีที่ถูกล่อลวงมาค้าประเวณีได้จำนวนหนึ่งคนเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพร้อมเชิญตัวมาสอบสวนตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายจากการรวบรวมพยานหลักฐานสามารถดำเนินคดีกับนางสาวพิพามนผู้ต้องหาที่หนึ่งและนางสาวปริชัดผู้ต้องหาที่สองมีพฤติการเป็นนายหน้าค้าประเวณีเด็กต่อมาวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสองกองบังคับการปคมได้เข้าจับกุมตัวนางสาวปริชาติผู้ต้องหาที่สองขณะอยู่ในที่พักในตำบลน้ำคอกอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองในขณะเดียวกันที่นางสาวภาพิมลผู้ต้องหาที่หนึ่งได้หลบหนีและไปกบดานอยู่กับเพื่อนที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีก่อนจะถูกจับกุมตัวได้เมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปคมในชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นนายหน้าติดต่อลูกค้าเพื่อค้าประเวณีเด็กจริงโดยได้ค่านายหน้าในการหาลูกค้าให้กับเด็กผู้เสียหายครั้งละห้าร้อยบาททำมานานแล้วกว่าสองเดือนซึ่งตนเองเคยโฆษณาค้าประเวณีตนเองทางโซเชียลมาก่อนกระทั่งมาชักจูงน้องผู้เสียหายในคดีนี้มาทำการค้าประเวณีด้วยจากการสืบสวนขยายผลพบว่ามีเด็กในสังกัดของผู้ต้องหาทั้งสองที่เป็นเด็กเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีอีกจำนวนสองคนคือเด็กหญิง บี อายุสิบสี่ปีและเด็กหญิง ซี อายุสิบหกปีเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการติดตามตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมเยาวชนทั้งสองยืนยันว่าเคยถูกผู้ต้องหาทั้งสองล่อลวงมาให้ค้าประเวณีจริงโดยผ่านนายหน้าชื่อนางสาวโดกี้หรือนางสาวฐานิตา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานกระทั่งขอศาลออกหมายจับนางสาวฐานิตาผู้ต้องหาที่สามและจับกุมตัวได้ในพื้นที่จังหวัดระยองเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกระทำความผิดจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขยายผลอย่างต่อเนื่องเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มลูกค้าที่เคยซื้อบริการทางเพศกับเด็กผู้เสียหายในคดีนี้และได้ขอศาลออกหมายจับกลุ่มลูกค้าที่ซื้อบริการเด็กไว้ทั้งสิ้นจำนวน สิบสาม ราย ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดปฏิบัติการแกะรอยติดตามจนสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาและดำเนินคดีไปแล้วทั้งสิ้นอีกจำนวน ห้า ราย